สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆฮะสวัสดีสายบรรทุกครับสวัสดีทุกๆคนเลยครับ วันนี้จะพามารีวิว D-Max Go Series นะน่าจะใช่นะฮะรุ่นนี้เนาะ โอ้โห มีใครหลายคนคิดว่า รถรุ่นเก่าๆนะฮะแต่งแล้วอาจจะดูไม่หล่อสู้รถรุ่นใหม่ๆนะคุณดูคันนี้แล้วคุณจะรู้ได้เลยครับว่าคุณคิดผิดนะฮะ คันนี้นี่หล่อไม่เบาครับ โอ้โห รถเก่าๆก็น่าขับน่าขี่ถ้าเราแต่งให้มันดีนะครับ เห็นไหมฮะ ใส่อินเตอร์เข้าไป ใหญ่ๆ ใส่ฝากระโปรงคาร์บอนเข้าไปสวยๆนะฮะ สวยไหมครับ บอกได้เลยว่าหล่อคันนี้ เปลี่ยนล้อแม็กหน้าเข้าไป หล่อไหมครับ เฮ้ยโอ้โห ได้ยินเสียงเครื่องเขามีหอบด้วย ให้ดูคอกก่อนให้ดูคอก คอกเดี๋ยวนี้ก็เป็นหัวเลดหมดแล้วครับ หัวเลดหัวเลด สวยครับสวยครับกระจกใสๆวัยรุ่นชอบครับ ไม่ต้องติดฟิล์มกันครับวัยรุ่นชอบ แม่ แนวสไตล์รถแข่งเลยนะเนี่ยดูดิ เป็นรถขาวดำ ล้อเล็กๆยางบางๆโหลดเตี้ยๆดูเลย เรียบแม็กเลย เดี๋ยวพามาเที่ยวชมชุดหลังกันหน่อยนึง ชุดหลังก็จะมีเพลาลอยเช่นเคยครับ เพลาลอยหัวยาวเช่นเคยนะฮะ น็อตใหญ่ เดี๋ยวดูท่อเขานิดนึงท่อ อยากดูท่อ อ๋อฮะ เป็นไงเป็นไง ไหนหอบให้ดูหน่อยเร็ว รู้สึกว่าเครื่องมีหอบด้วย เสียงดังปึ๊ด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  อันนี้จัดสไตล์แบบ ไหนเครื่องมีหอบเครื่องมีหอบอันนี้จัดสไตล์แบบสายย่อเช่นเดียวกันนะฮะดูแหนบนะครับ เห็นแหนบไหมฮะ แหนบเขานี่ออกสไตล์สายย่อเช่นเดียวกันครับเห็นไหมฮะ นะเป็นตับเลย เดี๋ยวนี้ส่วนมากเขาจะเล่นเป็นสายย่อกันทั้งนั้นเลยนะฮะ ให้ดูนิดนึง ดูนิดนึง ดูนิดนึง ดูด้านหลัง <laughs> วันนี้ใส่เรือมา เอาเรือมาจากไหนเนี่ย <laughs> สูงมาก บรรทุกได้ทุกอย่าง รถคอกบรรทุกได้ทุกอย่างนะฮะ เดี๋ยวพามุดใต้ท้องนิดนึง โอ้โห คันนี้ไม่มีโช้คไฟครับ ไม่ต้องใช้โช้คไฟ ใช้โช้คหลักคู่เดียวเลยครับ แน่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 เฮ้ย มีเสียงหอบด้วย เฮ้ย มีอะไร ตัวแดงๆนั่นน่ะ โอ้โห เฮ้ย แต่ขอซูมดูหน่อยดิ มีตัวแดงๆอยู่ด้วยนะ เห็นไหมฮะ มีตัวแดงๆอยู่ด้วยนะ เห็นเปล่า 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 ไม่เบาไม่เบา มีหนึ่งปากเหมือนกันนะหนึ่งปาก ตอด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 นะฮะ นี่นะครับ รถเก่าๆนะ รถรุ่นเก่า ใครบอกว่าแต่งแล้วไม่สวย แต่งแล้วไม่หล่อ ลองมาชมกันนะฮะ อันนี้เป็น D-Max Gold Series นะครับ อาจจะดูรุ่นเก่านิดนึง แต่ว่าก็สามารถเอามาบรรทุกได้นะครับ รอครับ รอ บอกได้เลยว่ารอครับ สายย่อเลยครับ จัดกันแบบ สายย่อนิดนึง ไม่ต้องมีโช้คไฟ เป็นไงล่ะ แล้วแต่คนชอบนะฮะ คนชอบนิ่มๆ ไม่ต้องใส่โช้คไฟ คนชอบแข็งๆหน่อยก็ใส่โช้คไฟ แล้วก็ชอบสวยงามก็ใส่โช้คไฟเข้าไป โอ้โห ดีแม็ก Gold Series คันนี้ รอไม่เบาเช่นเดียวกันนะฮะ ให้เพื่อนๆดู มีเหล็กดามหลังด้วย มีเหล็กดามหลังด้วย เห็นไหมฮะ สวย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  เห็นไหมมีเหล็กดามหลังด้วย ผมให้ดูนิดนึง มองเห็นไหมฮะ อ๋อ ชอบเชียวชอบเชียว โดยรวมแล้วก็มีเสน่ห์ ใครบอกว่ารถรุ่นเก่าๆนะ แต่งแล้วไม่สวย แต่งแล้วไม่หล่อ มาดูคันนี้ครับ หล่อไหมฮะ น่าขับนะฮะ ใช่ไหมครับ เห็นแล้วน่าขับเลย บอกได้เลยว่าน่าขับ รถสมัยนี้แต่งกันหล่อๆ แต่งกันสวยๆ วันนี้บรรทุกของมาได้เงินแล้วครับ โอเค ใครชอบคลิปผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ รักนะจุ๊บจุ๊บ รอครับรอ สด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 น่าขับมาก โอเค bye bye ครับ รักนะจุ๊บจุ๊บ